สวัสดีค่ะ เจินเจินเกษตรพาชมนะคะ วันนี้จะพามาชมสวนคุณป้าจิ๋วนะคะ สุรีพรปู่บุชานะคะ เกษตรกรที่ปลูกพืชผสมผสานนะคะ มาชมกันเลยค่ะ อาชีพหลักๆของคุณป้าทำอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายเนาะก่อนที่จะค้าขายคุณป้าก็เปิดร้านเสริมสวยนะคะ
จ้ะ
จากอ่า ร้านเสริมสวยก็ มาขายของแล้วก็ทำสวนนะคะ คุณป้า อันนี้คุณป้าเริ่มเฮ็ดได้จักปีแล้วคะ
อันนี้เริ่มตั้งแต่เดือนในที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดผสมผสานนี่เลยเริ่มเริ่มตั้งแต่เดือนมกราค่ะ
อันนี้คืองบตัวเองหรือว่างบของหลวง
งบตัวเองค่ะ แล้วก็งบหลวงด้วย
อ๋องบหลวงนะคะพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะคุณป้า
ค่ะเพราะว่า พื้นที่ที่ทำสวนก็ประมาณสิบสี่ไร่จ้ะ
อืม
ที่
ส่วนมากนี่คุณป้าปลูกอย่างคะ
ก็ว่าจะปลูกปลูกพืชผสมผสานค่ะปลูกหลายอย่าง
อืม
ที่ว่าสามารถปลูกได้ใช้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีกล้วย แล้วก็ส่วนมากคืออันปลูกยางพาราเนาะ
ค่ะเป็นเป็นอาชีพหลักคือยางพารา
ยางพาราค่ะ ค่ะ คือเกษตรกรที่เอ่อทำอาชีพอื่นมาแล้วแต่สุดท้ายก็มาทำเกษตรกรนะคะ คือคุณป้าก็โอเคนะคะสำหรับอาชีพนี้นะคะ
ค่ะมากมากมากหลายค่ะมากหลาย
มากหลายค่ะ
อ่ามันเอ็นแล้วมันมีความสุขอะนะ
อ่า ขอคำแนะนำเลยค่ะ คุณป้าคือช่วงนี้โควิดนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คือคนตกงานเยอะ
ต้องหันมาเอ็ดอันเกษตรพอเพียงเบิ่งคู่มือนี่มันฟ้าฝนมันก็บ่คือเก่าเนาะค่ะเราต้องหันมาเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดนามันก็บ่ได้เข้าค่ะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้มันสิอยู่รอดนะคะอย่างน้อยเฮาเลิกกินเลยอย่างซะก่อนเฮายังขายนะคะ ถึงมันสิบ่รวยก็อย่างแต่ขอให้เฮาได้กินใส่ท้องแล้วก็มีรายได้เล็กๆน้อยๆก็เอา
อยากให้คนมาเอ็ดแบบนี้นะลองคิดเบิ่งว่าเออมัน
เป็นแต่เฮ็ดบ่นะคู่มือนี่เพราะว่ามัน เฮ็ดกระลุบนะคะเจ้าของโรงสีผู้เขารวยนะ
เฮ็ดกับบ่ได้ข้าวเนาะ ค่ะ
เฮามาเฮ็ดของเฮาดีกว่าเพราะว่าคนคู่มือนี่เขาบ่ได้กินแต่ข้าวนะแต่เขากินหลายอย่างมีกล้วย เอ่อมีอ้อย มีเผือกมีมันเนาะ อันนี้ก็มีชะอมปลูกชะอมเริ่มอยู่
อันนี้อ่ะ
สามร้อยต้นค่ะ
อารับมาเท่าไหร่คุณป้า
โอ้รับมาเบี้ยละสิบบาท
เบียร์ละสิบบาทเนาะตอนนี้
แต่กำลังเริ่มกำลังเริ่มอยู่
ตอนนี้คุณป้าอ่าซื้อไปซื้ออย่างคะมันนี่
วันนี้ว่าจะลงหวายค่ะ ลงหวาย
ลงไหวอ่ะลงมองไหนคะคุณป้า
ว่าจะเอาแคมรั้วค่ะ
อ๋อติดรั้วเนาะอ๋อ
เอาติดรั้วเลยเพราะว่ามันได้กันงูกันควายแล้วก็มันได้ขายน้ำค่ะเพราะว่าพื้นที่ไหวแถวเฮามันยังบ่มีเศรษฐกิจตัวนี้เนาะ
อันนี้กล้วยยังคะคุณป้า
แล้วก็ดูแลง่ายทนแล้ง
กล้วยยังคะ <coughs> กล้วยยังคะ
อันนี้ตรงนี้เหรอ
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นพืชผสมผสานก็มีกล้วย มีอ้อยอ้อยคั้นน้ำอะค่ะ
อ๋ออ้อยคั้นน้ำ
แล้วก็มีมันแก้ว แล้วก็มีว่านต่างๆค่ะมีว่านมีพวก ทุกอย่างที่เป็นกินได้นะใช้ได้เฮามาไว้อยู่นาเฮาอะค่ะ เพราะอย่างเฮาได้กินทุกอันเนาะ แม่นบ่
แมน
อ่าอันนี้เป็นพืชเอ่อสวนครัวนี่หาให้บุเป็นดอก
อันนี้ต้นอย่างคะคุณป้า
ไหนอ่ะ
อืม
อันนี้ปลูกไม้ป่าค่ะไม้เศรษฐกิจเป็นไม้พะยุง
อ๋อ ไม้พะยูงใช่ไหมอันนี้
พะยุงปลูกปลูกปลูกปีที่แล้วเดือนกรกฎาคม
อืมไงไว้ได้แท้
อ่า
ไปเอาอยู่ป่าปากนะบ่คุณป้า
มันเป็นพืชเศรษฐกิจให้ลูกให้หลานเขา
ไปเอาอยู่ป่าปากนะแม่นบ่
เออ เพราะว่าเขาต้องพืชเพิ่มเพิ่มมีรายได้รายปีรายเดือนน่ะนะเพื่อให้มีทุกอย่างแล้วก็ได้กินน้ำได้ขายน้ำ
อันนี้คือหวังผลอนาคตนะคะ
อ่า มันจะมีสวนลิ้นจี่อยู่
อ๋อลิ้นจี่ก็มีนะคะ
เอาทีหน้ามันเป็นสวนลิ้นจี่ค่ะแต่ปลูกไม่เยอะปลูกประมาณ
อืม
ยี่สิบต้นนี่แหละค่ะ
ยี่สิบต้นนะยี่สิบต้นก็เหลือกินแล้วค่ะ
แล้วจะว่าร่องกลางนี่จะลงสีดา
อืม
เพราะว่าเขาจะได้พอได้สูงถึงสีนะ ร่องกลางลงสีดาเนี่ย
ลิ้นจี่นอพอนะคะ
อ่า แล้วก็นาเอานาไว้ประมาณหนึ่งไร่ค่ะ
อันโค้งหนองนาลงตรงไหนคะ
พวกน้องนาว่าจะลงตรงนู้นน่ะสามไร่
สามไร่นะคะ
เออประมาณเดือนนี้ละเดือนพฤศจิกา
นี่ค่ะ
ธันวาเนี่ย
นี่คือเกษตรนะคะ เกษตรรุ่นใหม่นะคะ เกษตรผสมผสานนะคะ
ก็สิปลูกในให้คนเว้านั่นนี้เนาะให้คนคนไว้ให้ปรับพื้นที่คือเอากล้วยมาลงก้อนค่ะ
อืม
กล้วยมันได้ประโยชน์หลายเนาะให้อาหารสัตว์มันคนก็ได้กิน แล้วก็มันก็เป็น ไอเป็นพืชเป็นขี้ฝุ่นนะนะเป็นปุ๋ยนะมักดินเฮาเพราะว่าดินแถวบ้านเฮามันบ่ค่อยดีเนาะ
อืม
บางคนว่านี่บ่
ทำนาตอนนี้ก็แห้งแล้งนะคะบ้านนอกสภาพอากาศก็ฝนฟ้าก็
อ่า
ตกตาม
เนี่ยขี้ดินนี่ก็ผู้ดีนี่
ไม่ตกตามฤดูกาลนะคะ
เหนียวนี่ดินเหนียวแถวบ้านเฮา
ดินเหนียว
โคกเหนียงยาวบางยาง ดินเหนียวเขาต้องปรับสภาพให้มันร่วนถ้ามันซุยเนาะ เขาก็เลยเอากล้วยมาเป็นพี่เลี้ยงก้อน มันเริ่มปีแรก ที่เริ่มในสวนนี้ก็ประมาณสามเดือน
ค่ะสามเดือนนะคะ
เอ่อปรับโครงสร้างก่อน
อันนี้คืออ่าปรับโครงสร้างนะคะที่ใหม่ อันนี้คือข้างบนนั่นคือสำเร็จแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาต้องการเป็นที่ท่องเที่ยวในอนาคตเอาไว้ให้ลูกโมเมนต์เขามานาอะไรที่จะ
คือทำนานแล้ว อืม
จะจอดสร้างเก่าแล้วมันเหลงมันอย่างแล้ว มันทำให้เขาจิตใจเขาบวกคักวันนี้เขามาท่องเที่ยวในสวนเขาเนาะ เขายางออมเลย เบิ้งว่าเขาปลูกหยังเป็นมันเป็นคล้ายๆเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นสวนสวนในครอบครัวเขาอะนะ
เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ของอำเภอวังยางนะคะ สระตัวใหม่นะคะอันนี้คืองบของคุณป้าเองนะคะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มค่ะ อันนี้เลิกจากเมตรค่ะคุณป้า
โอ้เราประมาณสี่เมตรค่ะ
สี่เมตรเนาะ ที่ดินเนี่ยอ้อไปใส่มาแต่มัน
ที่ดินนี่ถมทางกับปั๊บที ทีว่าที่ภูเข่งนี่นะ
อืม
จะถมทาง
อันนี้คือใช้ข้าวยังคะคุณป้า
อันนี้ใช้เขากินค่ะเขากินไรหนึ่งกับพ่อเพราะว่าเขาแค่นี้เขาบอกเขาขาย
อ๋อหนึ่งไร่เนาะ
รุด
ทำนาหนึ่งไร่นะคะ
ก็กู้ไปไอ้เศรษฐกิจค่ะ พวก กพะยุงกกซักกก
ทำนาหนึ่งไร่นะคะ นอกนั้นก็คือ
ป่า
เป็นป่านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณป้าจะให้คำแนะนำยังไงสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะทำเกษตร
ค่ะก็อยากให้ลองเฮ็ดเบิ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าคุมื้อนี้เนาะมันก็บ่คือเก่าคือหลังเราต้องมาเฮ็ดพืชแบบนี้เราจึงสิอยู่รอดล่ะค่ะก็คือเห็นล่ะค่ะเฮ็ดเป็นได้หลายโควิด มันเกิดมาก็คนก็อดอยากตกงอกตกงาน อย่างน้อยก็เราลองมาเฮ็ดแบบนี้ปลูกกินเอง เพราะว่าเราก็ไปตลาดเราก็ไปเอาเงินไปซื้อคือเก่าเราปลูกกินเองกินสดๆโดยบ่มีสารพิษสารเคมีแล้วมา ขอให้อยู่ได้ ถ้ามันเหลือกินเราก็ไปขายนะคะ
ขอบคุณคุณป้านะคะสำหรับคลิปนี้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ ที่จะมาทำการเกษตรทฤษฎีใหม่หรือก็โคกหนองนาโมเดลนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณป้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ